สวัสดีครับพบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณ6 ทุ่มกว่านะครับ ทางนั้นเริ่มเล่นได้เลยครับเพราะว่า ด่านที่2เลยครับผมก็ด่านที่1ผมเล่นไปแล้วครับ มันจะสามารถเล่นได้แค่7 ครั้งนะครับ เอาแล้วครับผมจะไปลุยด่านที่2ครับ นี่ครับผมหมุนวงล้อแล้วครับนี่ครับได้พวกนี้ครับ ไปครับ Let's go เกิดอะไรขึ้นครับ อ้าวครับหน้าจอดำครับ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะครับ นี่ครับบัคบันดี้แบบใหม่ครับเพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสครับ เลยเป็น บัคบันดี้เลยเป็นธีมแบบนี้ครับ เล่นแล้วก็สนุกอยู่นะครับเกมนี้ครับ ไปต่อครับ โอ้โหบัคบันดี้ไปเลย กับดักกับดัก อันตรายครับ อ้าวแพทมาเดียมพุ่งชนครับ แพทมาเดียมพุ่งชนครับ สไลด์เตะครับเพื่อเก็บแต้มครับ ไปต่อครับ ตอนไหนเราจะได้ท่าไม่ตายครับ ไปครับ เก็บเหรียญครับ อะไรครับ เฮ้ยเหรียญใหญ่ครับ กระโดดครับเอาเงินครับ ถ้าเก็บเหรียญใหญ่เนี่ยครับมันจะเพิ่ม25 เซนครับ อุ๊ยระวังแซนะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้แพ้เก็บแต้มครับ อย่าให้สะดุดอะไรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนายพรานคนนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวจะตามทันครับ อันตรายครับ นี่คิดว่าทาไปไต่ครับที่แท้ก็เครื่องดูดฝุ่นนี่เองครับดูเงินครับ มีเท่าไหร่ดูดมาให้หมดเลยยกเว้นต้นไม้ สนุกจริงๆเอาละครับ ดูดมาเลยครับ ไปฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวยครับ ถึงบ้านแล้วครับ เข้าบ้านได้เลยครับโอ้ชนะแล้วครับ
Blasted wabbit.
โอ้โหเซอร์ไพรส์จริงๆครับงานนี้ครับพี่น้องครับ3 แต้มครับ ไปครับ ต่อไป ผมจะขอปิดคลิปนี้นะครับเมื่อผมเล่นจบอีกด่านหนึ่งครับ นี่ครับมันจะให้สุ่มครับ นี่ครับเข้า ตรงที่เป็นแครอทนี่ครับนี่นะครับคือภารกิจครับ เขาบอกว่าให้เก็บแครอทให้ครบ30หัวครับถึงจะผ่านด่านนี้ไปได้ครับ อ้าวได้เงินเพิ่ม หลายเท่าครับ ไปต่อครับ เล่นด่านนี้ด่านสุดท้ายครับเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับ
Here we go. Come back, wabbit.
ภารกิจเขาบอกว่าให้เก็บแครอทให้ครบ30ครับ นี่ครับแครอทครับเก็บครับ อย่าเบิร์นครับเก็บเลยครับอย่าเบิร์นครับ ไปครับ สไลด์ครับพี่ครับโอ้โห กระโดดจ้า ไปละ อู้แพทบัดเดียครับจะมาขโมยแครอทหรือเปล่าครับโอ้โห คิดว่าขโมยแครอทครับโอ้โห สวยเลยนะเนี่ยครับ อุ้ย แพ้เลยครับจะมาปวดครับเก็บ2ครับ ใกล้แล้วครับใกล้ครบ30แล้วครับ อะไรครับ โอ้ผมคิดว่าครับ สไลด์ครับ เป๊ะเต็มหน้าครับ <laughs> เต็มหน้าจอเลยครับเมื่อกี้ครับโอ้โหตลกจริงๆครับ อุ้ยแซนครับระวังครับ ระวังแซนครับ เก็บแครอทครับ อีกแค่หัวเดียวครับ ไปทางนี้ครับ ทางนี้มันจะอันตรายครับ เครื่องดูดฝุ่น ช่วยทีจ้า อะไรอ่ะ โอ้โหได้เงิน2 เท่าครับ ไปครับ 37หัวแล้วครับ ไปต่อครับ
I love woodwind creatures.
อันตรายครับระวังครับ เมื่อเราทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับเงินมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับ ต่อไปพอเราทำภารกิจเสร็จแล้วครับอย่าลืมนะครับ ไปเก็บรูปภาพเลยครับเฮ้ยผิดประเด็นแล้วครับ ต้องเล่นผ่านด่านให้ได้ครับ ไปแล้วครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ บังนะครับ เกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับ ผมกลายเป็นอสูรตัวใหญ่ชนไปเลยนี่แหละนี่ รู้จักหรือเปล่าก็ซัมเมอร์นะฮะ นี่ฉันคือก็ซัมเมอร์ มาแล้วจ้า นี่แหละ เรียบร้อยครับ yes ผ่านภารกิจครับ ปกติถ้าเก็บแครอทไม่ครบเลยครับมันจะมีโครงทางเข้ามาขวางไว้ครับ เพื่อไม่ให้เราเข้าไปครับตอนนี้เราชนะแล้วครับ3โอ้ได้รูปภาพเลยครับ ถ้าเราเก็บครบ10รูปภาพเลยครับ ไม่ครับถ้าเราเก็บครบ9รูปภาพเลยครับมันจะ สามารถได้เงิน10ใบครับ ครับ ถ้างั้น ก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะให้ไปดูแฟชั่น ของลูนี่ตูนครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมีหลายแบบครับ ต่อให้เป็น หมวกซานต้าครับหรืออะไรก็ตามครับ มีครบเพียบเลยครับ เนี่ยครับดูเลยครับ ถ้างั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับลูนี่ตูนบ๊ายบาย